กรณีอย่างวัดไร่ขิงนี่ถือว่าฟอกเงินไหมครับ
ถ้าพูดถึงเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการฟอกเงินนะคะเพราะว่ามันเป็นการยักยอกเงินมากกว่าเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวเนาะ
ครับ
ต้องพูดคำนี้ยังไม่ได้มีการกระบวนการเปลี่ยนจากเงินดำเป็นเงินขาวนะคะตอนนี้เปลี่ยนจากเงินดำปุ๊บ ยักยอกมาปุ๊บแต่ว่าเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวโอนให้กับคนอื่นเพื่อที่จะไปทำเว็บพนันต่ออีกทีแตกต่างจากการฟอกเงิน ตามตามนิยามของการฟอกเงิน
คำว่านิยามของการฟอกเงินนี่คือยังไงครับ
นิยามของการฟอกเงินก็คือว่าเปลี่ยนจากเงินผิดกฎหมายให้มาเป็นเงินขาวสะอาดก็คือเงินที่ถูกกฎหมายยกตัวอย่างอย่างเช่นคดีเงินทอนวัดที่ผ่านมาเนาะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีการ ยักยอกทรัพย์ของรัฐใช่ไหมคะผ่านโดยที่ใช้วัดเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทอนเงินใช่ไหมคะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนำเงินจากการยักยอกตรงนี้ไปโอนให้บุคคลอื่นหรือไปทำธุรกิจอื่นเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการฟอกเงินอย่างหนึ่งนะคะเปลี่ยนจากเงินทำผิดมาเป็นให้เงินถูกกฎหมาย
ถ้าจะฟอกเงินผ่านวัดเนี่ยทำยังไงครับ
ก็อาจจะยกตัวอย่างนะคะคดี ยักยอกเงินสหกรณ์เครดิตคลองจันทน์
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเห็นชัดเนาะที่ มีการยักยอกเงินแล้วเอาไปผ่านกับวัดดังที่แถวรังสิตแล้วกันนะคะขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็แต่ด้วยความที่
ครับ
วัดเนี่ยอาจจะมีมูลนิธิ under
อืม
อยู่ในนั้นก็เลยเป็นการฟอกเงินผ่านมูลนิธิของวัดอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินถวายใช่ไหมคะหรือว่านำเงินไปบริจาคเพื่อสร้างอาคารค่ะอันนี้ก็จะเห็นชัดนะคะหรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าจะยกตัวอย่างนะคะซึ่งอาจจะเคยเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีการตรวจสอบหรือว่าเป็นคดีดังสมมติว่าในกอเนี่ยขายยาเสพติดใช่ไหมคะได้เงินจากการขายยาเสพติดมาเสร็จแล้วก็เดินไปหาเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ไปติดต่อบอกว่าพระคุณเจ้าขออ่าเป็นเจ้าภาพในการจัดทำหรือว่าจัดสร้างวัตถุมงคล อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้า เงินจากการปล่อยเช่าวัตถุมงคลได้มาเท่าไหร่ล่ะเรามาแบ่งกันคนละครึ่งอย่างนี้ก็จะเป็นการฟอกเงินใช่ไหมคะจากเงินการขาย ยาใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการจัดสร้างวัตถุมงคล
ตัวอย่างที่อาจารย์ยกมานี่มันเคยเกิดขึ้นในความเป็นจริงไหมฮะเนี่ย
อันนี้อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะในสังคมไทยเพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่าทุกวันนี้มันมีการ จัดสร้างวัตถุมงคลเยอะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เงินที่มาจัดสร้างเนี่ย ลูกศิษย์วัดหรือเป็นเงินที่ได้มายังไงนะคะ
ครับช่องว่างที่ทำให้วัดกลายเป็นช่องทางของการฟอกเงินเนี่ยคืออะไรครับ
จริงๆเลยก็คือในเรื่องของการขาดระบบตรวจสอบที่ดีอะค่ะแล้วก็ขาดในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนาะความโปร่งใสต่างๆยังไม่มีต้องบอกว่าไม่มีเลยดีกว่าค่ะค่ะมันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างนะว่าวัด ซึ่งมีจำนวนมาก สี่หมื่น กว่าอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำอะไรก็ได้เพราะไม่มีคนมาตรวจสอบ
จุดอ่อนมันอยู่ที่ระบบหรืออยู่ที่คนครับ
น่าจะตอนนี้ถ้ามองนะคะน่าจะเป็นปัญหาเชิงระบบมากกว่าค่ะตั้งแต่ระบบการทำบัญชีก็ยังไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ยังไม่มีการส่งด้วยก็คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ปีห้าแปดนะคะก็ ตอนนั้นวัดเนี่ยมี สี่หมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมคะส่งรายงานทางการเงินเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น ด้วยซ้ำไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันขาดการตรวจสอบแล้วส่งไปปุ๊บสำนักพุทธก็ไม่ได้ตรวจสอบด้วยเพราะฉะนั้นการตรวจสอบจากสาธารณะก็ไม่มี
ครับ
ไม่มีใครเข้าไปดูแลเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นช่องว่างสำคัญ
ความศรัทธาเป็นช่องโหว่ไหมครับ
ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะใช่แต่แต่ว่า ความด้วยความศรัทธา ส่วนหนึ่งก็อาจจะทำให้คนไม่กล้าเข้าไปตรวจสอบเพราะมองว่าเป็นวัด
อืม
เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ พระก็ เป็นที่น่านับถือน่าเลื่อมใสเพราะฉะนั้นคนทำบุญก็จะมองว่าก็ทำไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ก็
อืม
ก็แล้วแต่พระพระคุณเจ้าจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยก็จะเป็น หนึ่งในความศรัทธาเนาะที่อาจจะทำให้ผิดทางไปนิดนึง
พระเป็นพระอยู่ในพระพุทธศาสนาจะให้พระมาทำบัญชี อาจจะผิดฝาผิดตัวไหมครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะใช่เพราะว่าจากจากที่เราเคยไปสัมภาษณ์มาใช่ไหมคะเราก็พบว่าเจ้าอาวาสเนี่ยก็จะมีอายุหน่อยเพราะฉะนั้นจะไม่มีความรู้เรื่องการทำบัญชีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างให้พระเนี่ย ไปไว้ใจคนอื่นเนาะพอไว้ใจคนอื่นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในช่องว่างที่ที่ให้ ที่ให้โดนโกงหรือว่าโดนยักยอกได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะทีนี้ถ้าจะช่วยในเรื่องนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยก็อาจจะจัดหาเนาะอาจจะอำนวยความสะดวกอย่างเงี้ยค่ะก็เจ้าหน้าที่หรือบุคคลภายนอกเนี่ยไปช่วยเรื่องทำบัญชีวัดให้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้การฟอกเงินผ่านวัดหรือการฟอกเงินผ่านองค์กรไม่แสวงผลกำไรเนี่ยปปงเขาทำตรงนี้อยู่ไหมฮะ
ถ้าพูดถึงในอำนาจหน้าที่ของปปงก็คือปปงมีหน้าที่ในการดูแลการฟอกเงินเนาะอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าปปงเนี่ยจะดูแลได้เฉพาะในส่วนของมูลนิธิเนื่องจากวัดเนี่ยยังไม่เข้านิยามของคำว่ามูลนิธิไม่แสวงหาผลกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดเนี่ยก็จะถูกแยกออกมา จากการกำกับดูแลของปปงด้วย
ครับ
ถ้าไม่มีเหตุ ที่เป็นประจักษ์พยานหรือว่าเห็นหลักฐานชัดเจนปปงจะจะไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบหรือทำอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
กฎหมายไปไม่ถึงไหมครับหรือว่าจริงๆกฎหมายมีมากพอแล้ว
เรื่องของการฟอกเงินตอนนี้ กฎหมายของปปงยังไปไม่ถึงวัดต้องพูดคำนี้ดีกว่าเลยเป็นที่มาของการศึกษาการฟอกเงินผ่านวัดเช่น มาตรา สิบหกทับหนึ่ง ของปปงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีว่าถ้ามีเหตุอันควรสงสัยปปงสามารถเข้าไป สืบค้นหรือว่าเข้าไปสถานที่นั้นได้แต่ในกรณีของวัดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าวัดไม่ได้เข้านิยามของของคำว่ามูลนิธิไม่แสวงหาผลกำไรมันจะมีนิยามในเรื่องของรายได้อยู่นะคะค่ะเพราะฉะนั้นวัดเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์นั้นเพราะฉะนั้นปปงก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบวัดได้
ครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้เริ่มมีความชัดเจนตั้งแต่ต้นทางก็คือวัดต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายปัจจุบันทำครับแต่เป็นการทำอย่างง่ายแล้วไม่ได้บังคับให้ต้องเปิดเผยเป็นการขอความร่วมมือนะครับแต่นับจากนี้ไปอาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้นจุดนี้ตั้งแต่ต้นทางครับ